คู่นี้ชนะชิงหนึ่งครับ แพ้รับอันดับสามไปเลยนะครับ เพราะว่าบายไปหนึ่งคันครับ
ด้วย ผมว่าจะแตกใจดูสภาพแล้ว โอ้ลูกแล้วเอาทางนี้ สามแปดที่ที่สองครับแตกเอ แตกเอครับมาดูครับ ครับอะไรสุดท้ายมาท่าครับ
track A ครับ อาร์มของมันเร็วครับ ส่วน track B ครับ
ใช่ครับ
อู่ช่างบิวครับ
ดูครับมีน้ำมันลงมาเปล่า โอ้ย เรียบร้อยครับ